สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่อยู่ในกลุ่มนะ วันนี้ก็เที่ยงแล้ว วันนี้เรามาชงแคลเซียมกินกัน แต่วันนี้จะไม่ชงกับในน้ำร้อนนะฮะ เพราะว่าชงในน้ำร้อนเนี่ย วิตามินบางตัวมันจะหายไป เลือกไปชงกับน้ำธรรมดา อันนี้ก็ผสมเรียบร้อยแล้วนะครับ เอาเทใส่แคลเซียมเข้าไปในน้ำแล้วก็เขย่านะฮะ เขย่ามันก็จะเป็นน้ำขาวๆ ใสๆ นะ รสชาติก็จะแตกต่างจากการกินน้ำร้อน แต่การชงด้วยน้ำร้อน วิตามินบางตัวมันจะหายไป แต่ถ้าชงกับน้ำปกติ วิตามินทุกตัวในแคลเซียมจะอยู่ครบนะฮะ แล้วก็อร่อย จะกลายคล้ายๆ น้ำฝรั่งนะครับ รสชาติอร่อยครับผม ถูกปากนะ ลองชงกับน้ำปกติดูนะครับ ดื่มแคลเซียมทุกวันนะฮะ มีประโยชน์ต่อร่างกายนะครับ ทำให้สุขภาพของคุณดีขึ้นนะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ แคลเซียมนะครับ ขอบคุณนะครับที่รับชมคลิป สวัสดีครับ